อุงเอิง SPD นุ่งวันพีซสีดำ แจกความเซ็กซี่ สไปร์ท SPD โผล่คอมเมนต์ ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อุงเอิง SPD นุ่งวันพีซอวดผิวขาวท้าแดดทะเล ด้านสไปร์ท SPD โผล่คอมเมนต์แซวเอาใหญ่แล้วทำแฟนคลับหยุดจิ้นไม่ได้ นับว่าเป็นหนึ่งยูทูบเบอร์สาวที่ถูกพูดถึงอย่างมาก กับอุงเอิง SPD หนึ่งในทีมงานสังกัดของสไปร์ท SPD ที่ตกเป็นข่าวคู่จิ้นหรือคู่จริงมาสักพักหนึ่ง ด้วยความน่ารักสดใสของอุงเอิง จึงทำให้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็ถูกแฟนคลับจับตามองอยู่เสมอ ล่าสุดได้โพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของอุงเอิงทำเอาแฟนคลับแทบลุกเป็นไฟ เพราะรอบนี้สาวอุงเอิงเก็บความน่ารักเอาไว้ก่อน ด้วยการโชว์ผิวขาวเนียนท้าแดดในชุดวันพีซสีดำมาพร้อมกับเสื้อครอปถักแขนยาว ที่ปิดบังความเซ็กซี่เอาไว้ไม่มิด ความสวยแซ่บของอุงเอิงยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้น เพราะสาวอุงเอิงเอาใจแฟนคลับ ด้วยการโพสท่าประจำตัว อย่างท่าแลบลิ้นพร้อมกับขมิบตานิดๆ ซึ่งเป็นท่าโพสปกติจะดูน่ารักแจกความสดใส แต่มาครั้งนี้จากความน่ารักก็เปลี่ยนเป็นความสงสัยในทันทีเพราะสไปร์ท SPD ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่า โห เอาใหญ่แล้วทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักของอุงเอิงและสไปร์ท SPD ที่แฟนคลับเห็นแล้วต่อมจิ้นแทบระเบิด พากันกดไลค์ไปกว่าแสนไลค์เลยทีเดียว สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ